สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องมานั่งในเรือนพอซ้ำอันอบอ้าว <laughs> นะครับ ทำกลางแมกไม้ อันหลากหลายนะครับพี่น้อง มาล้อมมาแหลม เป็นยังจะมาล้อมมาแหลมที่เพราะว่า จำหน่ายออกไปจะเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อยู่ในสวนของแทนคุณว่านไทยซึ่งจะอุดมไปด้วยต้นไม้หลากหลายเนาะ เอาพอพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับ จะมาคุยที่พี่น้องเขาทักทายถามไทยกันเขามาหลายนะครับ เกี่ยวกับจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง คือมีการในปัจจุบันนี้นะครับ มีการส่งเสริมแนะนำให้เอาจุลินทรีย์ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ไปใส่บ่ว่าจะใส่กับพืชบำรุงพืชผัก หรือบำรุงดินปรับปรุงสภาพดินต่างๆนะครับ พี่น้องนะครับ <coughs> เพื่อให้ดินเกิดความอุดมสมบูรณ์ เพื่อให้ดินมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับพี่น้อง แล้วก็มีการแนะนำไทบ้านเฮาให้พากันหมัก บ่ว่าจะหมัก เป็นน้ำจุลินทรีย์ไปใส่เช่น จุลินทรีย์จาวปวกเอ้ย จุลินทรีย์น้ำเขามา จุลินทรีย์นอกล้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินแซง <laughs> จุลินแซงบ่หลายๆจุลินทรีย์นะครับพี่น้องนะครับ โดยใส่แบบภูมิปัญญาพื้นบ้านหมักแบบบ้านๆเฮานะครับ ซึ่งก็มีการท้วงติงจากนักวิชาการว่าการหมักลักษณะนี้นะครับ พี่น้อง ระวังการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ที่เป็นโทษ หมายถึงว่าจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุของโรคพืชนั่นเอง หรือโรคคนก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องนะครับ <coughs> นะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็ถามเขามาว่ามันแม่นบ่ล่ะชาวทุ่งว่าซั่น มักไปมักมาเกิดไปปนเปื้อนจุลินทรีย์โรคพืชจะบ่ล่ามทั่วทงบ่จะบ่เจ๊งซะบ่ว่าซั่นนะครับ พี่น้องเอ้านะครับการทักท้วงของนักวิชาการเพิ่นก็แม่นอยู่ดอกครับ พี่น้องคือบางท่านนะครับมักบ่ถือกรรมวิธีนะครับก็กลายเป็นว่าไปมักเอาจุลินทรีย์เชื้อโรคไปใส่ซะก็มีนะครับ พี่น้อง นะครับ อันตรงจุดนี้แหละตรงที่เกษตรกรเฮาบ่เข้าใจในวิธีการหมักนี่แหละครับนักวิชาการเป็นห่วงจุดนี้เนาะส่วนสำหรับท่านที่เป็นมือสมังมือโปรหมักด้วยความเข้าใจแล้วก็เอาไปใส่จนเกิดประโยชน์แล้วก็บ่น่าห่วงนะครับ เอาจริงๆนะครับ จุลินทรีย์ในระหว่างการหมักแบบบ้านๆเฮานี่มีจุลินทรีย์ที่เป็นโทษติดมานำบ่ก็มีอยู่นะครับ มีคือกันนะครับ แต่เป็นหยังจุลินทรีย์เหล่านั้นจังบ่แสดงอาการโรค หรือบ่ซั่นก็แสดงจนเกินเหตุเอาไปใส่แล้วยุบอ้วยซ่วยเปื่อยเป็นโรคเป็นภัยก็มีนะครับพี่น้อง คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าจุลินทรีย์ในโลกเฮานี่มีอยู่3ลักษณะนะครับ1กลุ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ก็เฮา ใส่กันอยู่ทุกมื้อนี่แหละบ่ว่าจะเป็นสังเคราะห์แสงนอกล้วยน้ำเข้ามา EM พ่อดอ2พ่อดอหยังก็ว่าไปนะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าจะสร้างธาตุอาหารพืชมั่งละตึงไนโตรเจนละลายธาตุอาหารในดินย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุให้กลายเป็นปุ๋ยเป็นหยังก็ว่าไปนะครับ รักษาความสมดุลของธรรมชาตินะครับสร้างฮอร์โมนก็ว่าไปคือจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับหรือบางชนิดก็ ป้องกันและกำจัด เชื้อราอันเป็นสาเหตุโรคพืชเช่นไตรโคเดอร์มานะครับ จุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นประโยชน์นี่นะครับ มีอยู่ 10% ในธรรมชาติเนาะนะครับ มีอยู่ 10% นะพี่น้องนะครับ มีบ่หลายในบรรดา100เต็ม100นี่มีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์อยู่ 10% นะครับต่อมาบัดนี้นอกจากจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์แล้วก็ตรงข้ามกันก็คือจุลินทรีย์ที่เป็นโทษ หรือจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุของโรคบ่ว่าจะเป็นโรคพืชโรคคนโรคสัตว์ หรือโรคหยังก็แล้วแต่ที่ก่อให้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยก่อให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิตเท่านี้เอิ้นว่าจุลินทรีย์ฝ่ายร้ายจุลินทรีย์ดาวร้าย อันนี้ก็มีอยู่ 10% นะครับพี่น้องนะครับใน100นะครับ ก็เหลืออยู่ 80% เป็นหยังละบาดเนี่ยเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่3นั่นก็คือกลุ่มที่ไม่เป็นประโยชน์และก็ไม่เป็นโทษ กลุ่มที่อยู่ซื่อๆกลุ่มเสยกลุ่มพลังเงียบ <laughs> จะให้คอยได้ สำแดงฤทธิ์เดชได้กลุ่มนี้เพราะว่านะครับคือกลุ่มนี้จะมีอยู่ 80% ก็คือเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ สิเป็นประโยชน์กับบ่แม่นสิเป็นโทษกับบ่แม่นคือกลุ่มกึ่งๆระหว่างประโยชน์กับโทษนะครับเว้าง่ายๆคือกับกลุ่มบ่เฮ็ดหยังมาเถอะ นะครับพี่น้องแต่ว่ากลุ่มนี้มันจะมีคุณสมบัติพิเศษกับตรงที่ ถ้าหากจุลินทรีย์ฝ่ายใดมีปริมาณหลายกว่า จุลินทรีย์กลุ่มที่บ่เป็นประโยชน์นี่กลุ่มที่บ่เป็นโทษนี่หรือกลุ่มกลางๆกลุ่ม 80% นี่ จะไปเสริมประสิทธิภาพกลุ่มนั้นนะครับเช่นสมมติว่ามีจุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นประโยชน์หลายกว่ากลุ่มเป็นพิษจุลินทรีย์กลุ่ม 80% กลุ่มเสยนี่กลุ่มพลังเงียบนี่จะไปเสริมประสิทธิภาพจุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นประโยชน์ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นหรือไปซอยให้เฮ็ดงานนั่นเองไปซอยเฮ็ดงานไปซอยเพิ่มพลังให้กับจุลินทรีย์ดี นะครับพี่น้องนะครับนี่คือประโยชน์ที่แท้จริงของจุลินทรีย์กลุ่ม 80% หรือกลุ่มเสยว่าเถอะนะครับ ในทางกลับกันบัดนี้ถ้าหากจุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นพิษกลุ่มจุลินทรีย์เป็นโทษหลายกว่าบัดนี้นะครับหลายกว่าอาจจะหลายกว่าในปริมาณบ่หลายไปได้ดอกนะครับอาจจะ 60 40 จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์40จุลินทรีย์ที่เป็นโทษ60ไอ้เจ้าเสยนี่จะแห่ไปเสริมประสิทธิภาพกลุ่มที่จุลินทรีย์ที่เป็นพิษนี่บัดนี้กลุ่มจุลินทรีย์โรคพืชนะครับจึงจะสังเกตว่าบางครั้งนะครับการแพร่กระจายของ เชื้อโรคของโรคพืชเป็นหยังจังแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว หรือระบาดไป ในลักษณะบริเวณกว้างอย่างรวดเร็วก็เนื่องจากว่า มันได้พลังเสริมจากกลุ่มเงียบนี่นะครับพี่น้องฉะนั้นนะครับ แนวทางป้องกันนักวิชาการเพิ่นก็บอกว่า พยายามให้มีจุลินทรีย์ฝ่ายดี ให้มากที่สุดนั่นก็คือแนะนำการ เติมจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ลงไปในดินเรื่อยๆหรือใส่กับพืชผักเฮาเรื่อยๆจึงมีการแนะนำส่งเสริมกันนำเอาจุลินทรีย์ต่างๆมาใส่บ่ว่าจะเป็นการหมัก การสังเคราะห์ขึ้นการผลิตขึ้นหรือแม้กระทั่งการผลิตแจก นะครับพ่อดอก1 2 3 4 5 6 7เนี่ยเหล่านี้แหละครับ เขาจะมีการส่งเสริมให้นำจุลินทรีย์ดีไปใส่เพื่อให้มีปริมาณจุลินทรีย์ฝ่ายดีนี่เยอะๆนะครับให้หลายก็ซุ่มดาวไล่ว่าเถอะ เพื่อดึงพลังงาน เงียบหรือดึงพลังเงียบจากจุลินทรีย์ไอ้ 80% กลุ่มบ่ดีบ่ร้ายนี่กลุ่มกลางๆนี่ไปเสริมประสิทธิภาพหรือไปเสริมการทำงานให้เขานั่นเองนะครับพี่น้องนะครับฉะนั้นนะครับพี่น้องที่หมักจุลินทรีย์ขึ้นมาแบบบ้านเฮาใส่ถังหมักใส่ขวดหมักนี่นะครับบ่ต้องย่านว่าจุลินทรีย์ดาวร้ายหรือจุลินทรีย์ซัวจุลินทรีย์ เชื้อโรคนั่นจะไปแพร่กระจายในแปลงของท่าน ถ้าหากว่าจุลินทรีย์ดี มีปริมาณหลายกว่าจุลินทรีย์กลุ่มนี้จะถือคมไว้นะครับจะบ่แสดงอาการจะบ่แสดงฤทธิ์เดชหรืออาจจะถูกกำจัดไปโดยจุลินทรีย์กลุ่มดีกับจุลินทรีย์กลุ่มพลังเงียบกลุ่มเสยกลุ่ม 80% นี่นะครับฉะนั้นนะครับเพิ่นจะบอกว่ามีการนำจุลินทรีย์ฝ่ายดีเนี่ยไปใส่อยู่เรื่อยๆกับพืชผักเข้าเส้นมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกะมันเอามันลดหัวลดสวนมันหดต้นไม้เฮา7 มื้อ 10 มื้อมาหดเทื่อนึง จุลินทรีย์น้ำเข้ามากับผสมน้ำฉีดพ่นหรือหด7 มื้อ 10 มื้อหดเทื่อนึงเพื่อ รักษาปริมาณจุลินทรีย์ฝ่ายดีให้มีอยู่ตลอด นะครับอย่าไปปล่อยปละละเลยเพราะว่าในดินในต้นไม้ใต้ต้นไม้ของเฮาหรือบริเวณทั่วๆไปนี่อาจจะมีจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุโรคพืช แอบแฝงอยู่ก็ได้ มันล่อจังหวะไข่มึงหน่อยย่ำได้กูสิเอิ้นซุ่มพลังเงียบมาทันทีซุ่มพลังเลี่ยมมันก็บ่ฟังฟ้าฟังไฟ ว่าแต่ซุ่มนี่หลายกว่าข่อยไปประเภทเพื่อนมากลากไป มันหน่อยแล้วจะไปหามันแต่มันบ่มีน้ำปั่นกินดอกพี่ไปหาซุ่มพี่ว่านะครับฉะนั้นจุลินทรีย์กลุ่มพลังเงียบหรือกลุ่มกลางๆหรือกลุ่มเสยซึ่งมีปริมาณสูงถึง 80% นี่จึงเป็นตัวแปรสำคัญจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะ เฮ็ดให้จุลินทรีย์ฝ่ายดีหรือฝ่ายร้ายมีประสิทธิภาพนะครับพี่น้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องที่มักมาแล้ว ฟังแล้วจะเฝ้าไปเททิมได้ยินเสียงเตือนจากนักวิชาการว่าระวังการปนเปื้อนของจุลินทรีย์อันเป็นสาเหตุโรคพืช นะครับก็ให้ระวังไว้อยู่แต่ว่า ให้พี่น้องเฮามัน ดูแล แปลงพืชผักของเฮาให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ฝ่ายดีมันเหมาะสมอย่างไรล่ะมีความชื้นพอเหมาะนะครับพี่น้องมีแหล่งอาหารที่เป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ ที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นพวก บรรดา อินทรีย์วัตถุต่างๆที่ย่อยสลายดีแล้วบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมูลสัตว์ความชื้นเนาะพี่น้องเนาะ หรือแหล่งอาหารอื่นๆนะครับให้จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ได้กินได้ดำรงชีพได้ขยายเผ่าพันธุ์ขึ้นมาหลายๆส่วนจุลินทรีย์ ดาวไล่ ก็ให้มันถือค่อยๆเบียดค่อยๆบังค่อยๆบดค่อยๆบี้แล้วก็ทำลายไปนะครับ แล้วจุลินทรีย์กลุ่มเสยนี่จะได้มาเสริมประสิทธิภาพจุลินทรีย์ฝ่ายดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับพี่น้องเข้าใจเนาะบัดนี้บ่ต้องย่านนะครับเพียงแต่ว่าเฮามันเอาจุลินทรีย์ที่ เฮาเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็เป็นประโยชน์นี่ใส่ดุๆนะครับพี่น้อง นะครับ เอามื้อนี้ก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับว่าจะตอบเป็นการส่วนตัวก็คงจะบ่สะดวกเนาะบ่ชัดเจนคือเข้ามาอธิบายนะครับ พี่น้องก็เลยเอามาอธิบายในคลิปให้พี่ให้น้องฟังนะครับ หลายท่านก็สงสัยอยู่ดอก แต่ว่าหากพอท่านกล้าถามพอดีมีผู้ถามให้ก็เลยว่าอยู่ว่าสิถามอยู่ว่านะครับ พี่น้องนะครับ จุลินทรีย์มีอยู่3กลุ่ม กลุ่มดี กลุ่มร้ายและกลุ่มกลาง กลุ่มดีมีอยู่ 10% กลุ่มร้ายมีอยู่ 10% กลุ่มที่เป็นกลางๆบ่ดีบ่ร้ายบ่หัวซ่าผู้ใดกลุ่มเสยนี่ แต่ว่าหากเป็นพลังเงียบที่ทรงพลังเนี่ยมีอยู่ถึง 80% ฉะนั้นนะครับเฮาเฮ็ดจะได้เฮาจังสิเอิ้นซุ่ม 80% เนี่ยมาเป็นไฟเฮาให้ได้ นั่นก็คือเติมจุลินทรีย์ดีลงไปเรื่อยๆในดิน พยายามใส่จุลินทรีย์ที่เป็นจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เนี่ยให้หลายๆ เพื่อดึงพลังเงียบมาใส่เนาะนะครับพี่น้องนะครับ อย่าไปอ่อนคอกันคืออ่อนคอยามใดนี่ เดี๋ยวจุลินทรีย์ฝ่ายร้ายมันสิเอิ้นซุ่มพลังเงียบไปอันซุ่มนี้ก็บ่ฟังฟ้าฟังไฟเด้อเขาเอิ้นก็ไปเลยเด้ <laughs> นะครับพี่น้องฉะนั้นนะครับบ่ต้องย้านนะครับเพียงแต่เฮาดูแล มันใส่จุลินทรีย์ที่เฮาเฮ็ดมาเรื่อยๆนี่ก็บ่น่าจะมีปัญหาเนาะ นะครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงที่นี่นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่ง แล้วก็ฝากช่องของยายแก้วแฟมิลี่ ซอยเบิ่งให้นางเอกเพิ่นเด้อเพิ่นก็เฮ็ดคลิปคือกันเฮ็ดช่องคือกันว่าซั่นว่าทายดะหาห้ามมันนั่นก็ได้ <laughs> อ่ะนะครับค่อยๆเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ